ความน่ากลัวขั้นสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้คืออะไรที่พวกเขากำลังเป็นอยู่นี่แหละครับ การติดเครื่องของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์และการทำงานของฟันเฟืองตัวเปิดป้อนคนอื่นๆ อย่างเควิน เดอบรอยน์ ฟิลโฟเดน เบร์นาโด ซินวา อิลคาย กุนโดกัน ความสมบูรณ์ที่เหลือของซิตี้ในตอนนี้ อาจจะเป็นการรอฟอร์มของแจ็ค กรีลิช ริยาด มาเรส อูเลียน อวาเลส รวมไปถึงเกมรับที่ขันแน่นขึ้น ซึ่งถ้าเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ ทีมเรือใบสีฟ้าก็จะยิ่งไร้เทียมทานขึ้นไปอีก หากย้อนกลับไปเมื่อประมาณเดือนก่อน หลังจบเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับลิเวอร์พูล เออร์ลิง ฮาแลนด์โดนเย้ยหยันจากจังหวะพลาดทำสกอร์แบบโล่งๆหน้าประตูของคู่แข่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ บางคนก็ว่าพรีเมียร์ลีกมันไม่ง่ายหรอกไอ้หนุ่ม หรือบางคนก็มาแนวสงสัยว่าจะเอาชนะกองหลังพรีเมียร์ลีกไปได้ไหม จะไหวจริงเหรอ ช็อตพลาดยิงประตูทีมหงส์แดงในครั้งนั้นกลายเป็นประเด็นไปทั่วโลกโซเชียล และเริ่มมีความมั่นใจนักหนาว่าพรีเมียร์ลีกอาจจะยากเกินไปสำหรับไอ้หนุ่มนี่ ทว่ามาในตอนนี้ นับเป็นเวลา1เดือนพอดี เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ลงสนามเกมพรีเมียร์ลีกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้ว 5 เกม ซัดไป 9 ประตู แถม 6 ใน 9 นั้นยังมาจากการทำแฮตทริก 2 ครั้งจาก 2 เกมติดต่อกัน นี่คือแฮตทริกครั้งที่ 16 ในอาชีพการเล่นของเขาบนวัยแค่ 22 ปี มากกว่านั้นคือการทำลายสถิติแฮตทริก 2 ครั้งเร็วที่สุดแค่ 5 เกมเท่านั้น พร้อมทั้งกลายเป็นผู้เล่นที่ทำประตูจากการลงสนาม 5 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดตลอดกาลคนใหม่ ซึ่งเดิมทีเป็นของอาเกโรและมิกกี้ควินคนละ 8 ประตูจาก 5 เกมแรก จะว่าไปที่ผ่านมานักเตะของทัพเรือใบก็มักจะโดนดูหมิ่นอยู่หลายคนเลยนะครับ ทว่าพวกเขาเหล่านั้นก็สามารถรีดเร้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างโดดเด่น ไม่ว่าจะเควิน เดอบรอยน์หรือแม้แต่อาเกโรเองก็เคยผ่านมาแล้ว และทั้งสองยังพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถเป็นแกนหลักคนสำคัญให้กับซิตี้ได้ในระดับตำนานของสโมสรเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ดีด้วยวัยเพียงเท่านี้กับมาตรฐานการถล่มประตูในระดับสูงขนาดนี้ บางทีสถิติการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกสูงสุดตลอดกาลของอลัน เชเรอร์ก็มีโอกาสถูกสั่นคลอนได้ในเวลาที่ไม่นานอย่างที่คิด แม้มันอาจจะฟังดูเหมือนเร็วเกินไปนะครับที่จะคุยเรื่องนี้ แต่มันก็น่าพูดถึงจริงๆนั่นแหละ เพราะเราทุกคนก็ต่างรู้ดีว่ามันไม่น่าจะเป็นแค่การระเบิดฟอร์มแบบฉาบฉวย หากแต่มันคือคุณสมบัติที่มีองค์ประกอบครบถ้วน จอมถล่มประตูที่มีการสร้างสรรค์ของยอดนักเตะมากมายอยู่เบื้องหลัง ภายใต้โค้ชที่ดีที่สุดคนหนึ่งของวงการ 5 นัด 9 ประตู 2 แฮตทริก ซึ่งมีทั้งเยอรมันแฮตทริกและเพอร์เฟกต์แฮตทริกแถมเท้าบอดแค่เกมเดียว ไม่รู้ว่าในตอนจบของฤดูกาลจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทว่ามันต้องมีหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ไอ้หนุ่มนี่สร้างขึ้นมาอย่างแน่นอน